สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่านะคะของธาตุน้ำราศีธาตุน้ำคือราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะหมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ที่อ่านไพ่โดยกว้างๆหมอไม่ได้เจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปทั้งหมดไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ ธาตุน้ำนะคะไพ่โยกกันหมดเลยเนี่ยนะคะธาตุน้ำ Knight ถือถ้วย6ถ้วยหมอว่า1นะคะเพื่อนๆ ใครบางคนนะคะ หรือคุณอยากไปง้อใครนะตรงนี้หรือใครจะกลับมาง้อเรา หรือคุณอาจจะได้คุยได้ดีลกับเพื่อนเก่านะคะคนที่เคยคุยเดิมๆนะคะ เพื่อนๆก็ได้นะ ไม่ว่าสมัยไหนของคุณ บางคนอาจจะเคยคุยกับคนเดิมๆมาไม่รู้กี่คนนะคะ ตรงนี้ก็นะคนเก่าไม่รู้เก่าสมัยไหนของคุณแหละนะคะลำดับที่เท่าไหร่1 2 3แต่ว่ามีใครสักคนที่เคยห่างเหินคุณไปนะคะ มีโอกาสได้กลับมาได้พูดได้คุยกันอีกนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา2ถ้วยนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความรู้สึกที่เรายังมีให้กันก็ได้ไพ่ตรงนี้6ไม้เท้านะคะ เป็นการที่จะเดินหน้าสู่ชัยชนะบางสิ่งบางอย่าง นะคะคิงถือถ้วยคุณก็ได้หรือเขาก็ได้ไพ่อ่านสลับกันนะคะ ยังถือกันและกันไว้ยังคงนึกถึงกัน แต่เพียงแต่หันหลังให้กันสำหรับบางคนนะคะ ตรงนี้ คิงถือเหรียญเพื่อนๆตรงนี้นะคะไพ่ที่ผ่านมามีคนที่รู้สึกนิ่ง รู้สึกเงียบ คุณไม่หมอว่าคุณไม่อยากทำอะไรแล้วเพราะตกตำแหน่งปัญหานะคะ คุณเดินออกมาทั้งที่ยังรู้สึกรัก บางคนเป็นความรักที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้แปลว่าหัวใจมันห่างไกลนะตรงนี้ขึ้นมา7ถ้วยเพื่อนๆเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นทางเลือกตัวเลือกของใคร หรือคุณมีทางเลือกตัวเลือกเยอะก็ได้ ไม่ว่าใครตกตำแหน่งแบบมีตัวเลือกทางเลือกก็ไม่มีใครอยากมีแล้วค่ะเพื่อนๆคุณรู้สึกว่าคุณนิ่งละคุณเงียบแล้วนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาหรือคุณเดินออกมาทั้งที่ยังรู้สึกดี รู้สึกรักนะคะคุณนั่งใคร่ครวญในความคิดตรงนี้นะ แต่คุณก็ยังมี passion ยังนึกถึงบ้าง มาตกตำแหน่งความคิดของเขาเพื่อนๆเขาเหมือนเขาเฝ้ารอบางคนอาจจะรอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่ห่างไป หรือเขาก็ยังเฝ้ารอคุณบางคนไกลกันเพราะหน้าที่การทำงาน หรือเรียนไกลกันหรือว่าเป็นคนต่างประเทศต่างชาติก็ได้นะคะ ไพ่ตัวนี้มันหมายถึงว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะมี2ช้อยก็ได้ หรือกำลังคิดอยู่ว่านะคะรอวันเวลารอสิ่งต่างๆ รอวันที่จะคุยรอโอกาสรอจังหวะก็ได้นะคะ แต่ว่าสเตนนะคะเพื่อนๆแน่นอนละคุณพยายามที่จะเข้มแข็งแล้วก็เข้มแข็งแล้ว ตกตำแหน่งไปที่10เราเดินหน้า6ไม้เท้าราสู่ชัยชนะเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องของเราซะมากกว่านะที่จะไปฝักใฝ่ในบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าใครกลับมาช่วงนี้หมอว่าคุณอาจจะ ดูกันไปให้เป็นลักษณะเพื่อนมากกว่า เพราะว่าคุณไม่ได้คาดหวังมากกว่า ส่วนการเงินธาตุน้ำการเงินดีมากๆนะคะ10เหรียญขึ้นมาเลย ใครรอขายที่ขายทางรอเกี่ยวการเงินเป็นก้อนนะคะ หรือไม่ก็ อยากได้ที่ได้ทางได้บ้านเพื่อนๆมีโอกาสนะ ค่ะ ธาตุน้ำอาจจะคุยกับธาตุน้ำด้วยกันเองกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มาดูที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้างความรักธาตุน้ำ ไพ่ใบแรกนะคะคิงถือดาบความรักความสัมพันธ์มันเหมือนคุณอาจจะมีสภาวะที่มึนตึงใส่กันก็ได้บทจะเงียบก็เงียบบทจะพูดก็พูดตรงนะคะเพื่อนๆหรือคุณพยายามที่จะตัดความสัมพันธ์บางอย่างออกไปนะคะ The Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับเรานะคะคนคนนี้ที่ผ่านมามีคนที่อยากจะควบคุมกันและกันก็ได้หรือสภาวะที่ เขามีอีโก้ก็ได้นะคะไม่ค่อยง้อไม่เก่งหรอกคนคนนี้นะคะ The Star นะคะชาวกุมลัคนากุมสภาวะที่ผ่านมามันดูเรียบง่ายนิ่งๆหรือถูกเทหรือคุณเทบางอย่างทิ้งไปก็ได้นะคะเพราะว่า The Hangman มันทุกข์ระทมขมขื่นนะเพื่อนๆมันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงความสัมพันธ์มันนิ่งหรือเขาไม่แก้ไขให้เราก็ได้นะคะตรงนี้นะ10ถ้วยเป็นสภาวะที่ถ้าคุณไปเจอใครที่มีเจ้าของคุณไม่เอานะคะคุณเดินออกมานะคะ แต่ถ้าบางท่านคุณคบกันเป็นสถานะแฟนคาดหวังที่จะแต่งงานคาดหวังที่จะอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนใหม่ๆมาแทรกนะคะกลางระหว่างพวกคุณก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ The World บางคนความรักอยู่ไกลกัน ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะตรงนี้นะ ความรักนี้มันเป็นรักที่จะต้องเลือกนะคะ Devil ชาวมังกรลัคนามังกรเพื่อนๆ5ดาบหมอว่าความรักนี้ คุณรักคุณคล้ายๆว่ามันเป็นทางเลือกตัวเลือกก็ได้คุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่เขายังมีพันธนาการอยู่มีคนของเขาอยู่แต่หมอว่าคุณไม่เอานะคุณเดินห่างออกมานะคะเพื่อนๆตัดใจดีกว่าแต่บางกรณีคุณนี่แหละเป็นแฟนเป็นตัวจริงเขาไม่แก้ปัญหาให้นะคะเพื่อนๆแบบนี้นะเขาอาจจะเจ้าชู้เขาทำตัวแบบเนี้ยนะคะ หรือถ้าโสดก็เขาเรียกว่าโสดคือมีคนคุยเยอะแยะมากมายไม่ได้มีเราคนเดียวเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้มีทางเลือกตัวเลือกเยอะ คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้นะไม่ว่าสถานการณ์ไหนนะเพื่อนๆคุณอยากได้ความชัดเจนคุณเป็นสภาวะที่กดดันนะคะตรงนี้ที่ผ่านมาคุณก็เคย move on เป็นวงกลมแหละแต่ตอนนี้คุณพอละคุณเริ่มมองออกไปข้างนอกนะคะออกไกลๆนะคะอยากได้ความมั่นคงอะนะคะ มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆนะคะ เขาบอกเขาก็เจ็บเหมือนกันนะคะเขาก็เจ็บแล้วก็เสียใจแล้วก็มันเหนื่อยในสภาวะอะไรคะสี่เหรียญนะคะตรงนี้ขึ้นมา สเตรงนะคะมันมีความพยายามและต่อกันและกันนะคะตรงนี้ขึ้นมาหรือเขาไปเจอใครสักคนแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดณตอนนี้มันเหมือนไพ่ของคุณเห็นไหมคะตกตรงนี้เนี่ยเหมือนเขากำลังวางแผนนะคะเพื่อนๆคิดจะมาง้อคุณคิดจะวนกลับมาก็ได้นะคะ หนึ่งดาบเพื่อนๆนะคะจะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะตรงนี้ เจ็ดถ้วยนะคะ เขาอาจจะมองหาสิ่งใหม่ๆแล้ว แต่ว่าสิ่งอื่นมันไม่ได้เหมือนคุณ นะคะ คุณอาจจะเคยดีกับเขามามากมายก็ได้ ทำแลนชาวธนูลัคนาธนูบางคนแตกต่างกัน เช่นอายุ หน้าตาทางสังคม เชื้อชาติศาสนา วัฒนธรรม หรือไปไปกลับกลับมาหลายรอบหรือพยายามแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ คิงถือถ้วยเพื่อนๆนะคะ เนี่ยไพ่เหมือนของคุณเลยเนี่ยใต้สำรับ มีคนที่รู้สึกว่า เขาก็ไม่แน่ใจในตัวคุณก็ได้นะที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนรอคอยคำตอบรอคนที่ชัดเจนนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็คือเขาอาจจะอยากมองหาสิ่งใหม่นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ หรือไปมองหาสิ่งใหม่ไปลองคุยลองอะไรแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดแล้วหวัง มันเหมือนเขานึกถึงคุณก็ได้นะคะ ขอดูนิดนึง เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้างธาตุน้ำ ไพ่ใบแรกสี่เหรียญไพ่ใบนี้ออกมาด้วยกันเลยไนท์ถือถ้วย เขาคิดอยากไปง้อคุณนะ The Hermit นะคะ อ่านธาตุเพิ่มเติมชาวกันลัคนากัน มันหมายถึงคุณทั้งคู่ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างนิ่ง แต่ว่ามันเหมือนรอฟื้นรอหรือฟื้นเรื่องเก่าๆนะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา8 2เหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนเขาอยากวนกลับมานะเนี่ย อยากวนกลับมาเขาบอกคุณเคยพยายามกับเขาเคยพยายามต่อกันมาบางคนอายุแตกต่างกันนะคะ อายุน้อยกว่ากันมากๆนะเพื่อนๆตรงนี้นะ คิงถือดาบนะคะ ตรงนี้ The Emperor Magician ห้าไม้เท้าใต้สำรับ6เหรียญความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีคนที่ support ไม่ว่าจะด้านการเงิน การทองไม่ว่าจะหัวใจนะคะ ตรงนี้เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่เคยให้และช่วยเหลือเกื้อกูลเขาดีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าปัญหามันมีความรู้สึกว่ามันน้อยเนื้อต่ำใจในบางสิ่งบางอย่างที่บางคนก็ให้อยู่ฝ่ายเดียวรับก็รับอยู่ฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์นี้พวกคุณอาจจะมีเรื่องทัศนคติบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เคยตรงกันเลย เล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ้มยิ้มที่เป็นเรื่องเดิมๆวนๆเวียนๆบางคนก็มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนนะคะที่มีส่วนทับซ้อนไปอีกนะเป็นสภาวะที่เราสองคนอาจจะเคยพูดตัดกันไปหรือเปล่าหรือเขากลัวคุณตัดรอนเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็นึกถึงคุณนะคะเพื่อนๆนึกถึงเรื่องราวเดิมๆเก่าๆแต่ความสัมพันธ์นี้ มันมีสามเศร้าอะในความสัมพันธ์มันเหมือนเขาได้ตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะมันเหมือนหวนนึกถึงคุณใจนึงก็อยากกลับมาอีกใจนึงก็คิดว่าเราอาจจะต่างคนต่างเงียบไปแล้วก็ได้ นะคะมาดูกันนะคะว่า ความรักในปักแรกของเดือนกันยาของธาตุน้ำนะคะข้อความจากคนรักเก่าของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ The Fool ใบแรกเลยธาตุน้ำบอกว่าฉันแบบอิสระเสรีแล้วนะคะฉันรู้สึกว่าฉันหลุดออกมาจากบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ5ถ้วยนะคะตรงนี้มีคนที่ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆเขายังคิดถึงคุณนะคะเพื่อนๆมันเหมือนเขาเสียดายคุณก็ได้นะคะเขาอยากบอกอะไรคุณอีก The Sun เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ หนึ่งนะคุณน่าจะถ้าไม่หน้าตาดีก็สวยก็หล่อถ้าไม่เป็นอย่างนี้คือหน้าที่การงานดีการเงินดีหรือเขาชื่นชมเราเพื่อนๆนะคะคุณอาจจะเคยเป็นแสงสว่างนำทางเขาอยู่กับคุณแล้วมันมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นอ่ะ เขาก็นึกถึงคุณอ่ะยังเสียดายเห็นไหมคะแต่ว่าเราห่างกันมาแล้วก็ได้หรือเงียบมาแล้วนะคะหรือบางคนไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วก็ได้เนี่ยอาจจะเขานึกถึงคุณนะคะตรงนี้นะคะ เจ็ดไม้เท้าคุณอาจจะปิดกั้นมีกำแพงกันไปหรือเปล่าบล็อกกันไปไหมหรือเงียบนิ่งใส่กันนะคะ10ถ้วยเขาก็ยังนึกถึงเรื่องราวเดิมๆที่คุณกับเขาเคยคุยกันเคยคบกัน เคยคิดจะอยู่ร่วมกันก็ได้หรือบางคนอยู่ร่วมกันแล้วก็ได้นะคะตรงนี้นะ เด็กถือไม้เท้าค่ะเพื่อนๆบางคนเขายังมาส่องสตอรี่คุณอยู่ก็ได้นะหรือยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะ เนี่ยส่องอยู่นะคะ หนึ่งถ้วยเพื่อนๆนะคะ มันมีคนที่ไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแต่ถ้าหวนนึกถึงได้เขาอาจจะนึกถึงคุณหรือเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณก็ได้งั้นหมอดูว่า15วันนี้ความรักของ ธาตุน้ำนะคะข้อความจากคนรักเก่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆ คนที่หายไปคนที่เงียบไปนะคะจะเป็นยังไง10ถ้วยออกมาก่อนเลยกระโดดออกมา The Judgment เป็นไพ่ของ การรื้อฟื้นบางสิ่งบางอย่างนะคะการมีสติการได้หวนและลึกถึงเรื่องราวเดิมๆนะคะ10ถ้วยขึ้นมาด้วย The Sun 1เหรียญ Wheel of Fortune 5ถ้วยนะคะ Hierophant แต่ว่าคุณนิ่งลงแล้วนะคะคุณมีความสงบคุณ เหมือนเอาธรรมะมายึดเหนี่ยวจิตใจบ้างแล้วนะคะคุณเริ่มปล่อยแล้วล่ะเริ่มปลงเริ่มวางแล้วล่ะนะคะไปสนใจเรื่องที่คุณอยากทำมากกว่าเผลอๆคุณมีคนใหม่เข้ามาแล้วด้วยไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เนี่ยคุณเดินหน้าสู่ชัยชนะของคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมา 9ไม้เท้า ควีนเหรียญนะคะ6ดาบเพื่อนๆ4เหรียญนะคะ นะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะหมอพูดอย่างนี้นะคะใน15วันนี้ มีคนที่นึกถึงคุณคนที่ คลิปก็บอกอยู่ว่าเป็นข้อความจากคนรักเก่าเขานึกถึงคุณเขายังชื่นชมคุณนะคะเขายังมาส่องดูคุณเลยนะคะเขาเสียดายคุณมากแต่ความสัมพันธ์หมอว่าหนึ่งนะคะ15วันนี้นะคะ10ถ้วยคุณก็มีความสุขนะกับการเติมเต็มกับตัวเองกับการหาเงินสร้างอยู่กับตัวเองบางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวอยู่กับตัวเองแต่ว่าหมอคิดว่ามันมีวันรอวันเคลียร์ใจรอวันที่จะกลับมามีคนอธิษฐานขอพรไหว้พระให้ครอบครัว หรือคนที่เรารักนะคะหมายถึงว่าถ้าคุณไม่ได้ผิดศีลธรรมนะเพื่อนจะได้วนกลับมาแต่บางคนรู้สึกว่าหลุดพ้นจากตรงนี้ละเราเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้นะคะธาตุน้ำเนี่ยค่ะเป็นคนเด่นเป็นคนดังเป็นคนที่ศีลเสมอเราเป็นคู่ที่เคยสร้างกุศลกันมาเป็นคนที่จะมาเติมเต็ม หัวใจเรา10ถ้วยนะให้เติมเต็มนะคะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณก็ได้อายุน้อยกว่าหรือถ้าอายุเท่าคุณหรืออายุเยอะกว่าแปลว่าหน้าเด็กนะคะโชคชะตาจะนำพาเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาตินะคะเพื่อนๆตรงนี้ความสัมพันธ์นี้จะเดินไปเรื่อยๆถึงชัยชนะ2ถ้วยนะคะเห็นไหมนะคะความรู้สึกที่ดีๆให้มีให้กันคุณบอกว่า ถ้าไม่มาคุณจะ move on แล้วล่ะ นะคะไพ่ตรงนี้คุณจะเริ่มเปิดใจหรือเริ่มคุยกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะตรงนี้นะ หมอว่าเขาก็เสียดายคุณแหละนะคะแต่ตอนนี้ นะคะหรือถ้า ตรงนี้หมายถึงว่าจมองถ้วยที่มันตั้งอยู่นะคะเพื่อนๆถ้วยที่มันล้มก็คือปล่อยมันไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตคุณมีแต่สิ่งที่ดีๆรออยู่นะคะความสำเร็จความสมหวังมีคนเข้ามานะส่วนบางท่านในพื้นดวงเนี่ยหมอบอกเลยว่าใครที่มีโชคชะตานำพาคุณอาจจะได้กลับมาเคลียร์ใจกรณีที่กระโดดออกมาก่อนนะเป็นไพ่ครอบครัวคนที่เคยอยู่กันมานานคนที่เคยอยู่กันแบบ เป็นแฟนกันแล้วมีโอกาสที่จะหวนคืนก็ได้นะคะตรงนี้นะ ขอไพ่แนะนำนะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง 9ไม้เท้านะคะคุณเป็นคนที่ยังกลัวๆกล้าๆนะคะในความรักเนาะคุณบอกว่าคุณสนใจเรื่องเงินเรื่องงานดีกว่านะคะเพื่อนๆตรงนี้ ความรักที่ผ่านมา4เหรียญคุณกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา8เหรียญ แน่นอนละค่ะไนท์ถือไม้เท้านะคะมีใครสักคนนะจะวิ่งเข้าชนหาคุณนะคะ มาอย่างรวดเร็วนะคะมีคนหมออยากแนะนำว่าให้ค่อยคุยค่อยๆศึกษากันไปอย่ารีบอย่าร้อนนะคะเพราะว่าไนท์ถือไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่มี passion แรงดึงดูดสูงนะคะเข้าหากันค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้บ่มเพาะนิสัยใจคอกันไปนะคะแต่หมอว่าคุณไม่รีบหรอกเพราะว่าดูนะ คุณดิวแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานนะคะแต่บางคนมีอธิษฐานขอพรนะ ไพ่คุณเป็นควีนถ้วยไพ่คิงถ้วยอยู่ตรงนี้ นะบางคนจิตที่ผูกพันเหงาอาจจะได้เจอกันนะคะถ้าคุณคือคนที่ใช่แต่โสดเนี่ยหมอว่าคุณจะได้เจอใครสักคนนะคะเพื่อนๆนะคะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะตรงนี้เข้ามาเกื้อกูลเข้ามา offer บางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกดีๆให้นะคะ ขอบคุณนะคะชาวธาตุน้ำนะคะดูดวงส่วนตัวกับหมอมินตอนนี้คิวหมออาจจะยาวนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะคะ3 ถึง 4 ถึง 5 วันอย่างเงี้ยนะคะ หมออยากเคลียร์คิวเก่าให้จบก่อนนะคะวันที่8ที่9ที่10หมอถึงรับดูดวงอีกครั้งหนึ่งคือรับโอนจองโอนจองไม่ใช่ได้ดูเลยนะคะโอนจองเพื่อรอคิวดูดวงหมอขอคนที่คุยสุภาพ คุยรู้เรื่องแล้วก็ ที่สำคัญนะคะต้องรอคิวได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ